สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ วิธีแก้กรรมดวงวิญญาณ ให้จุดธูปขอขมากรรมกลางแจ้ง ก่อนใส่บาตร การทำบุญอุทิศให้วิญญาณควรมีของดังนี้ สังฆทาน1ถัง อาหารคาวหวาน1ชุด น้ำผลไม้ พระพุทธรูปหน้าตักกว้าง5นิ้ว ผ้าจีวร1ชุด พระพุทธรูปจะทำให้มีรัศมีกายสว่างมาก เพราะเทวดาหรือพรหมเขาถือเอาความสว่างของร่างกาย ถ้ามีผ้าจีวรด้วยยิ่งดี และถ้ามีอาหารด้วย ความเป็นทิพย์ของร่างกายจะมีมากกว่าเก่า หลังทำบุญต้องกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่สิงอยู่ แล้วพูดต่อว่า บุญใดที่ฉันบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ต้นในอดีตถึงปัจจุบันชาติ ขอผลบุญนี้จะมีประโยชน์ความสุขแก่ฉันเพียงใด ขอเธอจงอนุโมทนาผลบุญนั้น และรับผลบุญเช่นเดียวกับฉันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอให้วิญญาณตัดขาดจากกันบัดนี้เป็นต้นไปเถิด หมายเหตุ การจุดธูปขอขมากรรมกลางแจ้ง ใช้กับผู้ตาย ถ้ายังมีชีวิตอยู่ต้องจุดธูปขอขมากรรมหน้าพระพุทธรูป และถวายของทั้งหมดก่อนใส่บาตร